มาแล้วครับหัวเขียว สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก๊อบดั้มซิ่งครับ หัวเขียวมาเสริมอีกครับ วิ่งไม่ทัน เต็มเต็มครับ พี่น้อง สังกัดมาลัยขวัญครับ รถร่วมครับ นี่เจ้าของขับเองเนาะ ชุดแต่งแน่นครับ ตามสไตล์ของคนมักรถครับ บ่มักบ่เข้าใจครับ เรื่องรถอะเนาะ คนมักรถเข้าใจครับ คนมักรถเนี่ยแค่มองก็รู้แล้วครับ ว่าของเขาดีจริงๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อครับ น้องใหม่ครับ น้องใหม่ ก๊อบดั้มซิ่งเพิ่งออกคลิปได้ประมาณ 2 เดือน 3 เดือน 3 เดือนครับ ประมาณนี้ ผมทีสเกียร์ครับ สั่งแบกครับ นี่เป็นเกียร์ของ 95 ครับ เกียร์ตัวนี้แฮงอยู่ เลี้ยงซ่าซ้ำสโลว์นี่ เกียร์ของหกล้ออีซูซุ 195 ครับ ถอดออกจากรถผมแล้ว ผมเปลี่ยนเป็นเกียร์อีตันครับ แล้วเขาซื้อต่อ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชม ไปแล้วครับ ไล่เกียร์เซินขึ้นครับ หมอนะ ของเขาดีครับ ขอบคุณครับที่รับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ